สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับขอทุกท่านเนี่ยมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการที่เงินทองไหลมาเทมาความรักนะครับ เจอสิ่งดีค้นพบความต้องการของตัวเองนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Judgment นะครับเห็นภาพของใครสักคนหนึ่งกำลังเล่นดนตรีแล้วเหมือนกับร้องเพลงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเดินไปข้างหน้ากำลังมีความสุขกับสิ่งที่ทำก็เลยทำนายดวงชะตาของคุณเนี่ยเป็นเสมือนกับการผ่านพ้นแมวดำการผ่านพ้นสิ่งที่มันไม่ดี การผ่านพ้นสิ่งที่มันเลวร้ายในชีวิต ก็เลยทำนายว่า The Judgment เปรียบเสมือนกับพลังงานที่ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เหมือนคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเหมือนคุณรู้สึกเหมือนกับได้ทำในสิ่งที่มีความสุข เริ่มใช้ชีวิตด้วยการที่เดินหน้า เดินไปหาสิ่งดีเดินไปหาความรัก เดินไปหาความสวยงามในชีวิต เหมือนอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขได้แล้วนะก็ The Judgment เป็นเสมือนกับการได้พบข่าวดีพบสิ่งดีๆนะครับได้รับสิ่งดีๆในชีวิตในการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะครับหลายคนมีโอกาสพบเจอความรักที่มีคนเข้ามาเข้าใจ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนที่เหมือนกับรับรู้ถึงความรู้สึกของเราทำให้ The Judgment ใบนี้เป็นเสมือนกับคนรักที่มีปัญหาเลิกรากันไปเนี่ยหลายคนเริ่มรู้สึกเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะมองเราในแง่ดีขึ้น จากที่เข้าใจกันผิดจากที่เหมือนกับทำไม่ดีต่อการพูดจาไม่ดีหรือทำร้ายกันเนี่ยเริ่มออกมาหาสิ่งนี้เริ่มเหมือนกับเข้าใจรับรู้ถึงความรู้สึกดีที่มีต่อกันแล้วนะ ทำให้เกิดพลังของไพ่หนึ่งเหรียญหรือ Eight of Pentacles ใบที่2ครับเห็นภาพของคนหนึ่งก็ถือเหรียญในมือแล้วเหมือนเขาได้รับรางวัลเห็นไหม ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ช่วงนี้เหมือนชีวิตของคุณได้รับโอกาสในการที่เริ่มมีเงินมีทอง เริ่มมีคุณค่าในชีวิต เริ่มมีชื่อเสียงเงินทองในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น ก็เลยทำนายว่า Eight of Pentacles เปรียบเสมือนกับพลังงานที่คุณมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือความรักความเมตตาจากคนรอบข้าง ที่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุน ได้รับคุณค่าของตัวเองในการที่มีคนนำพาเงินนำพาทองนำพาความสุขนำพาสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณ Eight of Pentacles ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ ออกมาจากบางสิ่งบางอย่างออกมาจากสิ่งไม่ดี กลับกลายเป็นว่า1เหรียญช่วงนี้ชีวิตมีคุณค่าขึ้นช่วงนี้เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขกายสบายใจมากขึ้น ได้ค้นพบคำตอบแล้วว่าพอเราออกมาเนี่ยเงินทองชื่อเสียงโชคลาภเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าที่จะกลับไปหาสิ่งที่ชั่วร้ายกลับไปหาสิ่งที่เป็นสีดำคนรักที่นอกใจคนรักที่โกหก คนรักที่ทำผิดหรือไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ยเราปล่อยแล้วเราตัดแล้วมันหมายเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกที่คนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยเขาเห็นไปคุณเป็น Queen of Swords หรือราชินีถือดาบครับเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่เวลารักก็รักมาก แต่เวลาตัดเนี่ยหรือคุณอยู่ดีมีสุขแล้วเห็นไหมอยู่กับแมวขาวอะคุณก็อยู่ความรักที่มันเหมาะสมกับเราคู่ควรกับเราอยู่คนที่มันดีงาม จริงจังจริงใจ นะครับรักด้วยความบริสุทธิ์ใจรักด้วยความจริงใจดีกว่ากลับไปหาสิ่งไม่ดีนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ต้องตัดทิ้งเพื่อให้คุณเนี่ยมีความสุขมีความเจริญนะครับมีเงินทองมีชื่อเสียงมีคุณค่ามากขึ้น Queen of Swords หรือราชินีถือดาบใบนี้ก็ได้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย เขารู้ครับว่าคุณเคยรักเขาแต่พอเขาเห็นว่าคุณดีมีความสุขเขาเห็นว่าคุณตัดเขาได้แล้วเนี่ยพลังงานของไพ่ Queen of Swords เป็นเสมือนกับคนที่ไปเจอความสุขไปเจอสิ่งดีไปเจอความรักที่คู่ควรยอมตัดทั้งที่เหมือนกับเคยผ่านอะไรมาแต่ไม่ขอแล้วไม่ขอกลับไปเถียงเรื่องราวไม่ขอกลับไปทำอะไรที่มันเจ็บปวดหรือทำร้ายกันแล้วเพราะตอนนี้ชาวราศีพิจิกเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับแมวขาวเห็นไหม คนรักที่มันซื่อสัตย์คนรักที่จริงจังจริงใจความชีวิตที่มีคุณค่ามีอุดมสมบูรณ์มีเรื่องราวดีๆเข้ามามากกว่าการย้อนกลับไปหาสิ่งที่10ดาบความทุกข์ความเสียใจความเจ็บปวด10ดาบหรือ Ten of Swords ไปนี้ก็ทำให้ว่าสุดท้ายคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย เวลาเขาทิ้งคุณเนี่ยเขาปล่อยคุณร้องไห้เขาปล่อยคุณเสียใจเขาทำเหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันน่ะมันเหมือนกับการที่เราเคยแพ้ใครสักคนนึงด้วยความร้องไห้ด้วยความเสียใจไปแล้วเนี่ยอกหักเจ็บเจียนตายไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็เลยเปรียบเสมือนกับความรักความรู้สึกที่คุณไม่กลับไปเจ็บไม่กลับไปทุกข์ขอตัดความทุกข์ขอตัดความเจ็บความเสียใจเพื่อไปมีความสุขเพื่อฟื้นชีวิตตัวเองเพื่อเรื่องในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขมีความหมายมีคุณค่ามากขึ้น ทำให้พลังของไพ่10ดาบใบนี้หมายความว่าคนที่เดินจากคุณไปเห็นไหมมันเหมือนกับเขาเอาสิ่งไม่ดีจากไปด้วยก็ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกที่มีปัญหาเรื่องราวกันไปเนี่ยเขาทำไม่ดีกับคุณเอาไว้เขาทิ้งคุณไปด้วยความรู้สึกที่เลวร้ายทำร้ายกันทำสิ่งไม่ดีต่อกันไปสุดท้ายไพ่ใบนี้คือเขาเองเนี่ยมีไพ่2ดาบ พอเขาไม่เห็นคุณแล้วพอคุณชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยอยู่ดีมีสุขที่ผมนายให้เมื่อไหร่ เริ่มมีสติมากขึ้นเริ่มใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างสุขกายสบายใจได้มีความสงบในชีวิตเมื่อไหร่2ดาบหรือ Two of Swords ไปนี่หมายความว่าเขาไม่สามารถกลับมาทำร้ายคุณได้แล้วนะเขาไม่สามารถกลับมา ทำให้คุณเจ็บทำสิ่งไม่ดีกับคุณได้แล้วนะอย่างน้อยก็ไม่ต้องเจ็บอย่างน้อยก็ไม่ต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีอย่างน้อยก็ไม่ต้องเหมือนกับไปหาสิ่งที่เสียใจเจ็บปวดและสุดท้ายเนี่ยกลับได้ความเจ็บปวดกลับได้ความเสียใจกลับมาไม่ต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีแล้วนั่นเองนั่นแหละ ผมเน้นนะความรักของชาวราศีพิจิกพอเขาไม่เห็นคุณพอเขาเห็นว่าคุณตัดเขาเข้มแข็งมีชีวิตที่ดีมีความสุขมากขึ้นเขาเองก็รู้สึกรู้ตัวแล้วนะว่าเขาเสียคุณไปจริงๆแล้วแหละเขาจะมีวันที่จะได้คุณกลับคืนมาครับทำให้เกิดพลังของไพ่3หรือ Three of Pentacles คือชาวราศีพิจิกและท่านค้นพบคุณค่าค้นพบความรักดีๆเข้ามาหลายคนมีโอกาสพบเจอความรักที่เข้ามาช่วยเหลือเห็นคุณค่าผู้ใหญ่ใจดี support โชคลาภจากคนรักโชคลาภจากการเงินการงานผลกำไรนะครับผลของความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมามีข่าวดีหลายคนมีการมั่นหมายหลายคนมีการแต่งงานหลายคนมีการใช้ชีวิตกับคนรักอย่างมีความสุขอย่างมีครอบครัว ทำให้เกิดพลังงานสามเหลี่ยมหมายความว่าอยู่กับคนที่เรารักเราไม่ต้องกลับไปลดคุณค่าเราไม่ต้องกลับไปเสียดายอะไรแล้วนะส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นอย่างนี้พบเจอความรักที่ดีมีความสุขพบเจอคนรักที่ดีเขาเองก็จะกลับมามองถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำเอาไว้กับเขา ก็เลยแล้วคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยมีการกลับมาเรียนรู้ กลับมามองหาคุณ กลับมาสนใจคุณ กลับมารู้แล้วว่าคุณรักและดีกับเขามากแค่ไหน แต่เขามีไพ่สามเหรียญกับ10ดาบหมายความว่าเขาทิ้งคุณไปก่อน เขากลับมาหาคุณไม่ได้ เขากลับมาเลือกคุณไม่ได้ เขากลับมา หาสิ่งดีหาคุณค่า หาความรัก ที่ชาวราศีพิจิกมอบให้เขาเนี่ยกลับมาไม่ทันแล้วนะ เพราะชาวราศีพิจิกและท่านมีความสุขมีสิ่งดีที่เลือกแล้วนั่นเองครับ มาดูไพ่ของชาวราศีพิจิกและคนรักของคุณกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่สามถ้วยครับทำนายว่าชาวราศีพิจิกและท่านช่วงนี้มีโอกาสพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี มีโอกาสพบเจอการเฉลิมฉลอง การมีความสุข ความรัก ความสมบูรณ์เรื่องการที่มีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณครับทำให้เกิดพลังงานของไพ่สามถ้วยคือการมีเพื่อนแนะนำญาติสนิทมิตรสหาย กัลยาณมิตรที่ดีที่นำพาความสุขความเจริญความรักนะครับ คุณค่ามาให้กับคุณนะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นพลังงานของไพ่ The High Priestess ครับเจนภาพของ The High Priestess คือการที่ชาวราศีพิจิกท่านเริ่มเข้าใจความหมายแล้วว่าเราเป็นของจริงเราไม่ใช่ตัวเลือก คนรักที่เลิกราหรือจากไปก็เลยมีไพ่สามถ้วยกับ The High Priestess คือกลับมาหาคุณกลับมามองหากลับมาหาดูว่าคุณยังรักและรอเขาอยู่หรือเปล่า ยังมีการกลับมารู้สึกถึงคุณค่าของคุณด้วยนะ ก็เลยทำนายว่าวันที่ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ย เดินจากไปไปมีความสุขไปมีครอบครัวไปมีความรักที่พบเจอความสุขการเติมเต็มในชีวิต เขากลับมาอยากจะร่วมทุกข์ร่วมสุข เขากลับมาตามโชคชะตาเขากลับมาตามคำทำนาย เพราะ The High Priestess เป็นเสมือนกับคนรักของชาวราศีพิจิกที่กลับมาตามดวงชะตากลับมาเป็นความทำนาย กลับมาหาเรื่องราวต่างๆ กลับมาหาความรู้สึกดีๆเห็นไหมครับ แมวดำอ่ะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิด และมองเห็นแสงสว่างสิ่งดีๆที่คุณทิ้งเอาไว้ กลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดกับคุณในวันที่คุณเนี่ย Emperor ไม่ได้อยู่แล้ว เขารักษาคุณไม่ทัน เขากลับมาไม่ทันฉันใน Emperor หมายความว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรเห็นแก่ตัวทำอะไรที่ไม่ได้คิดนะครับ แต่พอเขาทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ย Emperor คือแผนที่ดวงชะตาโชคชะตาดวงดาว ที่สุดท้ายเขาจะกลับมาตามโชคชะตากรรมคำทำนายตามดวงชะตาที่จะมีการกลับมาปกป้องรักษา จะมีการกลับมาคิดถึงห่วงหานะครับ กักคุณเอาไว้ ก็เลยทำให้ Emperor เป็นเสมือนกับคนรักของชาวราศีพิจิกที่เขามั่นใจว่ายังไงเขากลับมาหาคุณได้ไงเขาก็เหมือนกับไม่เสียคุณไปหรอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเสียคุณไปจริงๆเขาทำร้ายคุณจนคุณเจ็บปวดเสียใจจนคุณตัดเขาได้เนี่ย เขากลับมา Emperor กลับมาหาคุณค่ากลับมาทำดีกับคุณกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไป แต่สิ่งที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาจับแมวดำมาเวลาเขาทำผิดทำชั่วทำไม่ดีกับคุณไปเนี่ยเขากลับไม่คิดดีๆครับทำให้เกิดพลังงานของไพ่ไปสุดท้ายคืออัศวินถือไม้เท้าครับ ขอบคุณที่เธอกลับมา แต่เหมือนทุกอย่างจะช้าเกินไปในวันนี้ ฉันเอก King of Wands หรือ Knight of Wands ใบนี้ทำนายเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคืออัศวินถือไม้เท้า ตอนเขาทำร้ายคุณไปตอนเขาทิ้งกันไป เขากลับไม่คิดดีๆตอนที่คุณมีความสุขแล้ววันที่คุณตัดเขาได้แล้ว วันที่คุณมีการใช้ชีวิตอย่างราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา ใช้ชีวิตอย่างนี้อย่างกับ มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตแล้วอะมีความสุขด้วยตัวของเราเองแล้วอะ มีเงินทองมีคุณค่ามีชื่อเสียง มีความรักดีๆอยู่กับคนรักที่เหมาะสมคู่ควรแล้วเนี่ย เราคงไม่กลับไปหรอกนะ อัศวินถือไม้เท้า ขอโทษที่เธอกลับ ขอบคุณที่เธอกลับมา แต่เหมือนกับทุกอย่างจะช้าเกินไปในวันนี้ เพราะวันที่เขาทิ้งคุณไป วันที่เขาเดินจากคุณไป วันที่เขาเหมือนกับทำร้ายคุณไปเนี่ยทำไมไม่คิดดีๆ จนคุณอยู่ได้แล้วมีความสุขแล้วเนี่ย อัศวินถือไม้เท้า เพิ่งจะกลับมาแก้ไข เพิ่งจะกลับมาแก้ปัญหา เพิ่งจะกลับมาพยายามที่จะ แก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดทำพลาดกับคุณไปทำร้ายคุณไป กลับมาขอโทษคุณนั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับ มาดูคนรักของชาวราศีพิจิกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของไพ่4ดาบหรือ Four of Swords ครับ หลายคนมีความรู้สึกที่เขาเนี่ยนิ่งเฉยกับคุณหรือว่าเย็นชากับคุณมากๆเลยนะ แต่4ดาบเป็นเสมือนกับจดหมายข้อความต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่มันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันคือการที่เขาทำด้วยการนิ่งเฉยเย็นชาก็จริง แต่สิ่งต่างๆนานาเดี๋ยวมันจะส่งถึงตัวใจเขาว่า Queen of Cup เขาจะรับรู้เลยว่าสิ่งที่คุณให้เขาความรักความรู้สึกดีๆการช่วยเหลือดูแล support มันจะกลับไปหาหัวใจเขา มันจะสะท้อนหัวใจเขา เขาจะเข้าใจและนึกถึงความรักของคุณที่คุณเคยมอบให้ และมีการที่เป็น Queen of Cup กลับมารู้สึกรู้ตัวกลับมาเข้าใจความเจ็บ กลับมาเข้าใจความรักของคุณ ก็เลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือไพ่6ถ้วยครับ มีการกลับมา ในวันที่คุณมีความสุข ในวันที่คุณมีความรัก ในวันที่คุณมีครอบครัว ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านอาจจะมีการมีครอบครัวใหม่ มีความรักดีๆเข้ามา มีการแต่งงานงานมงคลนะครับ หรือว่าการมีบุตรกับคนรัก การแต่งงาน การสร้างชีวิต การงานมีที่ดีกับความรักแล้วอะอยู่ดีมีสุขแล้วอะ เขาเพิ่งเป็นไพ่6ถ้วยคือ เพิ่งจะกลับมาหาวิธีรักษา เพิ่งจะกลับมาหาวิธีปลูกต้นไม้ แต่อัศวินถือเหรียญหมายความว่าเขากำลังพยายามรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้วอะ อย่าพยายามรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้ว ผมเลยทำนายว่าอัศวินถือเหรียญหมายความว่าเขาอาจจะพยายามกลับมาหาคุณ หรือคุณเองอาจจะพยายามตามใครสักคนหนึ่งกลับมา แต่ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย มันตายไปแล้ว จะกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ จะกลับไปรดน้ำต้นไม้ที่มันตายไปแล้วเท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันฟื้นหรอกครับ ฉะนั้นขอบคุณที่เธอกลับมา แต่ เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่กลับมาทำร้ายกัน เราไม่กลับไปหาความรักที่มันเจ็บปวดเสียใจหรือเจ็บเจียนตาย มันจะมีความสุขกว่า เริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม แบบที่คุณเป็นมาถูกทางแล้วนะครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพิจิกและท่านนะว่า Change in the Night ครับ พยายามเปลี่ยนพลังงานที่เลวร้ายสิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตของคุณที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ เป็น night เป็น day มีความแสงสว่าง มีความสุข มีความเจริญ ฉะนั้นคุณสามารถเปลี่ยนมาได้ด้วยตัวของคุณเองช้าเร็วเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยน ยังไงคุณก็จะเจอสิ่งที่มันสวยงามเหมาะสม คุณไม่อยู่กับสิ่งที่มันมืดบอด เสียใจหรือสิ่งที่มันไม่ดีไปตลอดชีวิตหรอก ฉะนั้นหลายๆคนถ้าเกิดยังรู้สึกเหมือนกับอยู่กับสิ่งเหล่านี้หรือเจ็บปวดหรือพลังงานไม่ดีอยู่เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ว่าช้าเร็วก็ตาม มันอยู่ที่ตัวคุณ สามารถทำได้ และมันอยู่ที่การทำนายนี้เลยว่าหลายๆคนพิมพ์มาว่าขอน้องแล้วเขาทำนายผมจะพิมพ์ไปว่าขออวยพรครับ อันนี้ผมอ่านแล้วผมก็พิมพ์เองนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็จะเปลี่ยนไปจากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่มันดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ